สามประเทศที่สื่อระดับโลกอย่าง Lonely Planet ยกให้เป็นประเทศที่น่าท่องเที่ยวที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ มีอะไรบ้างไปดูกันเลย หนึ่ง มองโกเลีย ใครที่เป็นสายลุย เน้นธรรมชาติ สัมผัสวัฒนธรรม บ้านเมืองและวิถีชีวิตในสถานที่ใหม่ๆ ห้ามพลาด สอง อินเดีย หนึ่งในประเทศยอดฮิตของเอเชียที่มีความโดดเด่นมีเอกลักษณ์ชัดเจน พร้อมทั้งสถานที่ท่องเที่ยวที่มีมนต์เสน่ห์ สายคอนเทนต์ห้ามพลาด และ สาม โมร็อกโก เมื่อนึกถึงโมร็อกโกก็ต้องนึกถึงอูฐทะเลทราย และตึกสีฟ้าขาว ใส่เดรสถ่ายรูปคู่ Perfect Perfect กับท้องฟ้าอันสวยงาม ออกทริปแลกเงินคุ้มที่สุดกับ Yes Exchange แลกเงินไวไม่ต้องรอคิว Walk in ทำธุรกรรมรวดเร็ว Online Booking ล็อกเรทที่ใช่ทันที